見上げた空広がる夢、未来のドアを。
กล่าวสวัสดีคุณครูที่น่ารัก ดิฉันนางสาวไอคิตตี้ วันนี้เราก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกนั้นมีชื่อว่าแมวดำเพื่อนรักหรือ Black Cat for Love โดยภายใต้คอนเซปต์นี้ถูกสร้างเพื่อแก้ไขปัญหาในปัจจุบัน โดยที่รู้ๆกันดีว่าตอนนี้พวกเรากำลังประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้มีปัญหาความขัดแย้ง ปัญหาทางการเมืองและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผลที่ตามมาคือภาวะความเครียด ภาวะซึมเศร้า และนั่นคงไม่เป็นผลดีต่อผู้ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ดังนั้นทางเราก็เลยจัดทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมา เคยไหม ที่คุณอยากได้ใครสักคนเพื่อรับฟังปัญหาของคุณ ขอเพียงแค่รับฟังและอยู่เคียงข้างคุณก็เพียงพอ หรือเคยไหม ในวันที่คุณเหนื่อยล้าและท้อจากที่ทำงาน และต้องการกอดอบอุ่นของใครสักคน เพื่อปลอบประโลมจิตใจและให้กำลังใจคุณว่าวันนี้ คุณทำงานของคุณได้เต็มที่ คุณพยายามได้ดีแล้ว คุณเก่งที่สุดเสมอ ถ้าเช่นนั้น ทางเราก็ขอเสนอ ตัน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  ตุ๊กตาแมวดำขนาด เจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยคุณสมบัติก็ตามที่เกริ่นมาเลย เธอจะคอยมอบอ้อมกอดในวันที่คุณเหนื่อยล้า และจะคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณเพื่อรับฟังปัญหาที่คุณไม่สามารถเล่าให้ใครต่อใครฟังได้ ไม่ใช่เท่านั้นนะ ชนิดผ้าที่นำมาใช้เองก็ยังมีกลิ่นของดอกไม้ผสมอ่อนๆ เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายสำหรับคนที่มีภาวะความเครียด หรือเรียกอีกอย่างว่าการบำบัดด้วยกลิ่นดอกไม้ โดยสายพันธุ์ดอกไม้ที่เราจะนำมาใช้ก็มี ดอกลิลลี่ ดอกโรสแมรี่ ดอกแก้ว ดอกพุดซ้อน และดอกกระดังงาเป็นต้น โดยต่อไปสัดส่วนของตุ๊กตามีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร แขนและขายาว สามสิบ เซนติเมตรเท่ากัน เพื่อให้ง่ายต่อการสะดวกในการมอบอ้อมกอดอุ่นให้กับคุณ ก็จบไปแล้วสำหรับคุณสมบัติทั้งหมดของตุ๊กตา เราลองไปถามจากผู้ที่สัมผัสกับตุ๊กตาตัวนี้กันดีกว่าว่า พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ไปกันเลย
หึ ฮะฮะให้พูดตามนี้เลยอะนะ
ใช่แล้ว พูดตามนั้นได้เลย ตามที่ให้สคริปต์ไปนั่นแหละ ใส่ inner ด้วยล่ะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ
อ่า ใช่ครับ ตุ๊กตาตัวนี้นี่ดีมากๆเลย ทั้งนุ่มแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมของดอกไม้ ราวกับกำลังวิ่งอยู่ในทุ่งดอกไม้ในยามที่พระอาทิตย์กำลังตกเลยล่ะ เหมาะสำหรับกับทุกเพศทุกวัยเลย ผมรับรองว่าตุ๊กตาตัวนี้นี่ ดีสุดๆเลยล่ะ
อืม พูดดีเอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง คนต่อไป
ใช่ครับ บอกได้เลยว่าเป็นตุ๊กตาที่ดีที่สุดในสามโลกเลย เหมือนได้กอดแม่ไอซ์เลยล่ะ อบอุ่นสุดๆ ผมรับประกัน
น่ารักมากเลยลูก ทำดีมาก มาให้แม่กอดหน่อยมา จุ๊บวับ
ง่าง่างับแม่
นะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าของมันต้องดีมากๆ และประกันเลยล่ะครับ งั้นก่อนที่เราจะจากลากัน ใครก็ตามที่ประสบปัญหาความเครียดอยู่ณตอนนี้ เราก็ขอภาวนาให้คุณก้าวผ่านความเครียดนั้นไปให้ได้ในสักวัน ในวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของคุณ แต่เราเชื่อนะครับ ว่าถ้าพระอาทิตย์ยังขึ้นเพื่อต้อนรับวันใหม่ จะต้องมีวันที่โลกเข้าข้างคุณอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ Thanks for listening and may the good world bring you smile ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอให้โลกทั้งใบมอบรอยยิ้มให้กับเธอนะครับ บ๊ายบาย อ่า ไม่ติดอยู่ใช่ไหมนะ เอาละ Say hi ขอกล่าวสวัสดีคนดูและผู้ติดตามช่องไอคิตตี้ทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับเจ้าของช่องอีกเช่นเคย <laughs> หายกันไปนานเลย ยังอยู่กันครบหรือเปล่า เราน่ะคิดถึงทุกคนมากเลยนะ แล้วก็ก่อนจะเข้าเรื่อง สวัสดีปีใหม่และ Happy Valentine's Day ทุกคนด้วยนะ วันนี้ใครที่มีคู่รักก็รักกันนานๆ หวานชื่นหมื่นปีนะ ส่วนใครที่ยังไม่มีใครข้างกายแล้วก็รักตัวเองให้มากๆ ไม่ต้องน้อยใจไปนะ สักวันต้องมีคนมาเติมเต็มพื้นที่ว่างในหัวใจคุณอย่างแน่นอนครับ หรือไม่เช่นนั้น ให้เราไอคิตตี้ได้โอบกอดคุณนะ มาเป็นครอบครัวไอคิตตี้ด้วยกันนะครับ เหล่าลูกแมวที่น่ารักของผม <laughs> แล้ววันที่เรามาพูดคุยกันก็อยากจะมาชี้แจงสาเหตุที่เราหายไปนาน โดยระหว่างการพูดคุยเราก็จะเปิด speed paint ควบคู่ไปด้วย เพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอตอนหลังนี้น่าเบื่อจนเกินไป ส่วนใครที่มีกิจกรรมอย่างอื่นให้ไปทำหรือว่าง่วงนอนกันแล้วก็สามารถปิดคลิปนี้ได้เลย เพราะว่า วิดีโอของเราจบเพียงเท่านั้นแหละครับ เอางานมาลงแค่นั้นที่เหลือจะเป็นการพูดคุยทั้งหมด แต่ก่อนปิดก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เอาล่ะ เรามาฟังเหตุผลข้อแรกกันดีกว่า โดยสาเหตุแรกก็คงหนีไม่พ้นงานค้างที่โรงเรียน โดยจริงๆเราก็ไม่อยากที่จะเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างสักเท่าไหร่ แต่ว่า มันค่อนข้างหนักจริงๆนะครับ หนักจนซะว่าเราไม่สามารถหาเวลามาปั่นคลิปได้จริงๆ ให้เราเปิดเครื่องดูเลยก็ได้ว่า ในเครื่องมันไม่มีงานที่เป็นลงช่องเลย มีแต่งานส่งครูทั้งนั้น จากโปรแกรมวาดรูปก็กลายเป็นโปรแกรมปั่นงานไปซะแล้ว ดังนั้นเราก็เลยแบบรู้สึกน้อยๆหมดไฟกับการทำคลิป animation ไปสักพักหนึ่งเลยคุณ เพราะว่าช่องเรามันก็คลิปเกี่ยวกับ animation ด้วย ถ้าเกิดยิ่งหมดไฟเราก็กลัวว่า งานมันออกจะไม่มีคุณภาพเท่าไหร่ ซึ่งมันจะขัดใจกับเรามากเลย ส่วนเหตุผลที่สองก็คงหนีไม่พ้นการติดเกมฮะ ผมสารภาพเลยว่าผมติดเกมนะฮะสองสัปดาห์เต็มๆ คือเป็นสองสัปดาห์ที่ไม่ทำอะไรเลยนอกจากนั่งเล่นเกม ผมมาสารภาพผิดฮะ คุณเราเราติดจริงๆคุณเราปกติไม่ใช่คนติดเกมด้วยแหละ แต่พอติดก็คือติดงอมแงมเลยฮะ และเหตุผลที่สามเหตุผลสุดท้าย จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้น่ะ เรากำลังดำเนินธุรกิจใหญ่ของครอบครัวอยู่ นั่นก็คือ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูก
ถุยใช่ก็บ้าแล้ว <laughs> ขอโทษทีนะครับ ก็ฟังจนหลอนหูไปนิดนึง ก็ขอจัดสักมุกก็แล้วกัน <laughs> ก็เหตุผลจริงๆคือช่วงนี้น่ะ เรากำลังฝึกวาดรูปพัฒนาการวาดรูปของตัวเองอยู่ โดยที่เราอยากจะเอามันมาปรับใช้กับการวาด animation ให้มันดีขึ้น ว่าด้วยเราก็เป็นคนทำช่อง YouTube เหมือนกัน ก็อยากที่จะ ผลิตผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้กับพวกคุณดู มันก็คงไม่มีใครคนไหนหรอกใช่ไหมล่ะครับ ที่อยากจะเอางาน fail ๆของตัวเองมาให้คนอื่นดู เราก็เลยแบบยังพยายามที่จะฝึกฝนตัวเองอยู่ครับ ไม่ได้อ่าปล่อยให้เวลาผ่านไปขนาดนั้น นี่ก็คงจะเป็นเหตุผลทั้งหมดที่ เราหายไปในช่วงสี่เดือนที่ไม่ได้แตะต้องคลิปเลย จริงๆมันก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งคือช่วง ปีใหม่มั้งที่ เรามีคลิปที่ดองเอาไว้กะจะเอามาลงเพื่อแก้ขัดไปก่อนแบบการล้างไว้ก่อน แต่ช่วงนั้นมันดันเหตุสุดวิสัยนอนซมเป็นผักเซยเลย <laughs> ก็เลย ปีใหม่ปีที่แล้วก็เลยฟิวไปไม่มีคลิปลงไม่ได้อะไรเลย ก็อยากจะมาขอโทษในส่วนนี้ด้วยนะครับที่หายกันไปนาน ส่วนในเรื่องต่อไปเราก็อยากจะมาขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้ช่องเรานั้นเดินทางมาสู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซับแล้ว เย้ เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ มันรู้สึกดีมากๆเลยล่ะที่พวกคุณยังไม่ได้ทิ้งเราไปไหน มันใจฟูมากเลยถึงแม้ อีกใจจะยังรู้สึกผิดหน่อยๆที่เราไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปบ่อย แต่พวกคุณก็ยังติดตามยังรอคอยเราอยู่เสมอ แบบนี้จะไม่ให้เรารักพวกคุณได้ยังไงกันล่ะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรเหตุขัดข้องอะไรแล้วก็ อาจจะเป็นคลิปฉลองแล้วก็ได้ ซึ่ง จริงๆก็อยากจะทำคลิปตั้งแต่หนึ่งร้อยซับแล้วล่ะ แต่ว่าด้วยมีเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆก็ เลยผัดมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบซับแทน จริงๆมันก็คือความโชคดีด้วยนะ เพราะว่าเลขหนึ่งสองศูนย์น่ะมันคือ lucky number ของช่องเรายังไงล่ะ รู้แล้วก็ช่วยเหยียบให้มิดด้วยนะครับ เพราะว่านี่น่ะ คือความลับของผมยังไงล่ะครับ กัปตัน <laughs> งั้นเราก็คงหมดเรื่องที่จะมาพูดกันในวันนี้แล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณปาและลูกเค้กที่มาร่วม collab ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ช่องของพวกเขาเอาไว้ในใต้คลิป แล้วก็จริงๆก็มีคนอื่นด้วย ก็มีสมาชิกครอบครัวสนาของเราทั้งหลายที่มาร่วมด้วยกัน อะอะอะเกือบลืมบอกไปเรื่องนึง เร็วๆนี้ในช่องเราจะมีข่าวดีมาแจ้งนะ แต่ก็ยังไม่บอกหรอกว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เอาไว้ติดตามรอชมในช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ Good night and lovely dream ฝันดีกล่องดวงใจรอบเตียงกันนะครับ Happy Valentine Day ว้าวบ๊ายบายครับ